แดงดำเจือกัน หก โอทาตะพีตะ
เก็บไว้แล้ว
ต้นกันทางที่จะถวายท่าน
เอาย้ายไป
วันนี้ก็ถือว่าเป็น ตโรกวิโท อนุตตรปุริสธรรมัสสารติสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภควา พุทธเจ้ายกบาตร ใส่บาตรแล้วก็ยกบาตรหาผู้ใจ
เป็นยกบาท เป็นยกบาท
ตยยมาหาระอัตตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตัง ทิตวาทเนกวิ ทาวันติโยจนะปะทังกุลิมานวันอิติปิสัมปตมโนทิตวามุนิน
ห้าห้า เขาเอาแม่เขา
ตันเต พุทธเจ้ายกบาตร ใส่บาตรแล้วก็ยกบาตรหาผู้ใจ
เป็นยกบาท เป็นยกบาท
สังฆานุภาเวนะสัทธาโสที
หวาน
ภาวันตุเต
ที่
เจอเข้าหาปลาจะ
ย่อยสลายได้เช่นแตกร้าว
ทำบุญนะคะ
เป็นต้น ต้องรักษากันอย่างทะนุถนอม
ตุกตา
ส่วนพระคุณหมดจดจากกิเลสความเศร้าทั้งสิ้น
นะคะ
และสามพระกรุณาธิคุณ ทรงมีพระทัยเต็มเปี่ยมไป
วัน ที่สิบเก้าสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็
ที่สุดธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิษฐาน อ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังสังฆรัตนะทั้งสาม จงขอดลบันดาล
ใช่หรือเปล่า
วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมปณิทิเตปทักขินาปทักขินา
เลื่อมดำ ดังสีหางปลาปลาสลาดหรือหลังปู และเก้า มุตตา
กัตวะนะพันตันเต
ทุกคนใส่บาตรเด้อได้บุญในกุศลด้วยกันนะทุกคน
ปาทักขิเนภวันตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทว
สังวาลสายไพฑูรย์ ที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องแสดงว่ารัตนะหรือแก้วได้รับการยกย่องจากสังคม
ตัสสะภะคะวะโต
สาธุอนุโมทนา
อะระหะโต
มากๆขอบคุณมากๆ
สัมพุทธัสสะ นะโม เตรียมใส่บาตรพระหุงสหัสมปิเนมิตสาวุตันตังกริเมกรังอุติตา นามารังดานาทิธรรม
บรรดาพุทธ พุทธบริษัททุกคนทุกท่านที่มีความสุขสวัสดิ์ ก็ขอยุติธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ตามบ้านเมืองต่างๆเพื่อสั่งสอนมหาชนให้บรรลุถึงความสุขดังที่ทรงปรารถนา ในแดงดำเจือกัน หก โอทาตะพีตะ
พุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกรังกโรมาเส
ค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
นะโม
ชีวิตเป็นอยู่โดย ปกติสุขทุกถ้วนหน้า ฉะนั้นเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจึงเสด็จจาริกไปตามบ้านเมืองต่างๆเพื่อสั่งสอนมหาชนให้บรรลุถึงความสุขดังที่ทรงปรารถนา ในพระมงคลสมบูรณ์พูนผลจงเจริญไปด้วยจตุทิพพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะมิสกัง แก้วเพทายสีขาวเหลืองเจือกันเจ็ด นีรังนินสีใส สองรัตนังทับทิม สีแดงอ่อนดั่งเม็ดทับทิมสุก สาม อินทนีรังพระมงคลสมบูรณ์พูนผลจงเจริญไปด้วยจตุทิพพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะ
ตัสสะ
โอ้สาธุอนุโมทนา
ภะคะวะโต อะระหะโต
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ
สัมพุทธัสสะ นะโม
รู้ถึงเหตุการณ์ เหตุผลตาม
ขอบคุณ
ความเป็นจริงของสิ่งต่างๆในโลกผิดกว่าสามัญชนธรรมดาที่มักมองกันแต่ ชีวิตเป็นอยู่โดย ปกติสุขทุกถ้วนหน้า ฉะนั้นเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจึงเสด็จจาริกไปเขียวใสแสงมรกตเหลืองสดใส บุษราคัมแดงแก่ก่ำโกเมนเอก
แสดงธรรมเจริญพร
สังวาลสายไพฑูรย์ที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องแสดงว่ารัตนะหรือแก้วได้รับการยกย่องจากสังคม
ตังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกรังกโรมาเส
ค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
นะโม
ราณการและได้รับได้รับการยกย่องเชิดชูว่าเป็นของประดับชั้นสูง เช่นแก้ว พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผ จงเจริญไปด้วยจตุทิพพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุวรรณะสุขะภาระและปณิพานหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นรู้ถึงเหตุการณ์ เหตุผลตาม ความเป็นจริงของสิ่งต่างๆในโลกผิดกว่าสามัญชนธรรมดาที่มักมองกันแต่สีหมอกเมฆนิลกาฬมุกดาหารหมอกมัวหมอกมัวแดงสลัวเพทาที่เป็นเพชรเพียงเม็ดเล็กๆก็มีราคานับแสนนับล้านผู้ที่มีเครื่องเพชรประดับตกแต่งย่อมแสดงถึงฐานะอัน
สัพพะตุเตชยมังคลัง ปัตตวานะสัตตมุขลังหิวคาปินิยาจินจายะ ชนะกายมาเชต
คุณค่าอันสูงสุดไม่มีอย่างอื่นจะเสมอเหมือนได้แต่กล่าวโดยคุณสมบัติแล้วรัตนะหรือแก้ว
เวนะสทาโสทิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลารักขันตุอเทวตาสัพพ
นาการและได้รับได้รับการยกย่องเชิดชูว่าเป็นของประดับชั้นสูงเช่นแก้ว สีเหลืองพายเหมือนดอกพฤกษ์แสดงพราวดังพระอาทิตย์แรกขึ้น ห้า รัตนแก้วเก้าชนิดที่ถือว่าเป็นของที่มีค่าและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของซึ่งเรียกว่า
ยยมังคลาอัตตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตัง หิตวานะเนกมิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลัง มาลาภิเนกมาภิโยทิตสะ
อันเป็นเพชรนิลจินดา
สวัสดีค่ะ
มีมีค่าไม่คง ย่อยสลายได้
ทำมนูกันนะคะ
มีค่าไม่คง
ต้นการทานที่จะถวายพระ วันนี้ก็ถือว่าเป็น
สีเหลืองพายเหมือนดอกพฤกษ์แสดงพราวดังพระอาทิตย์แรกขึ้น ห้า รัต
โตโพธิยังมุสักยานันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโห ชยสุเจยมังคะเล
ยายัง
สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง
สังโฆปฏิคันหันตุอันทยันตัง
กาลันตะเลสังวนิตุงวะพันเว
กาลันตะเลสังวัติตุงวสังเค
อันตมาย เอากันเทศน์ถวายพระ ที่แสดงธรรมณพระชิสนุพงศ์สิรินทโรวันนี้
ดารัตนะทั้งปวงทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้พระพุทธเจ้าทรงพระคุณกล่าวโดยย่อ
ตุ๊กตา นะคะ พระกำลังเทศน์นะจ๊ะ
มีสามประการ
วปัจจสังเวทิตวิญโยเหเต สุปฏิปันโนภะคะวะโต อุจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโตโพธิยังมุสักยานันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโห ชยสุเจยมังคะเล
กายเยนะวาจานวเจตสาวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคัน
แสดงธรรมให้เจริญพร ปะโตโรกวิทูอนุตตรโปริสธรรมัสสารติสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธ